สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนที่
อ่า
ตบมือให้หนูมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
โอเค วันนี้ดูสิพี่ FC มาชมอิชูเยอะเลย ดีใจไหม
ดีใจ
<laughs> ได้พ่อแม่ก็อยู่ตรงนั้น
อ่า
อ่าไม่ต้องเขินไม่ต้องกลัว โอเคนะ
โอเคค่ะ
วันนี้วันนี้ชูร้องเพลงอะไรคะ
โอเค
รักเจ้าแหงแล้วก็กอดลม
กอด
อ่
อย่าเพ้อน่ารัก
ลม
า
เดี๋ยวน้องจะเทียบคีย์ให้นะ
เพลงนานุกด้วย
เพลงน้านุกด้วย เพลงอะไรอ่ะเพลงน้านุกอ่ะ
ไทยลาว
อ๋อไทยลาว
ไทยลาวเฮ้ย
ถือไว้ถือไว้ลูก
น้านุกต้องมาเล่นกีตาร์หรือเปล่า
อ่ะน้านุกมาแล้ว ให้กำลังใจ โอเค ไอ้ชอบเธอนะ
น่ารักกว่านี้ได้ไหม อย่าทำเป็นเหมือนว่าใจตรงกัน ถ้าหากว่าเธอไม่รู้สึกอย่างนั้นก็ฆ่ากัน ให้ตายเลยจะดีกว่าไหม นึกว่าสงสารคนที่ชอบเธอ จะได้ไหมเพลอทำอะไรห่วยห่วยๆไป ฉันจะยอมยับยั้งชั่งใจ จะอยู่บนแอบเราก็ได้ดีกว่า ไม่ได้เป็นอะไรเล
ไอ้หนึ่งรอบ
ย ก็ยังเบิ่งดาวดวงเดียวกัน แสงดวงจันทร์ก็ยังงดงาม
มันต่ำไปเดี๋ยวนะออฟขยับให้ ก็ยังเป็น
ดาวดวงเดียวกัน แสงดวงจันทร์ก็ยังงดงามมาเสือกตา ความทรงจำยังถูก เป็นสะพานที่เชื่อมผ่านเวลา ให้เขาได้เว่าพอ ให้เขาได้เว้าจ้า ได้เว้าคำว่า สบายดี
โอเค ขอบคุณเพลงจุดจวนให้พี่เขาฟังไหม ลอง